สวัสดีคอหนังโหดที่ในโลกนอกโลกกันด้วยนะครับกลับมาเจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับแอดมินจากช่อง Legacy Studio วันนี้อาร์ตหยิบหนังโหดเรื่องหนึ่งมาเล่าให้กับคุณดูได้ฟังกันครับหนังในคราวนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Kidnap เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เพิ่งย้ายบ้านมาเพียงไม่นานพวกเขานั้นก็ดวงซวยโดนโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาจับตัวคนในครอบครัวพวกเขาพวกมันได้ทรมานและย่ำยีคนในครอบครัวนี้จนไม่มีชิ้นดีจนนำมาสู่บทสรุปที่คนดูไม่คาดคิดหนังเรื่องนี้จะมีเนื้อหาที่รุนแรงมากแค่ไหนก่อนรับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับถ้าคนดูพร้อมกันแล้วป่ะอาจจะพาคนดูไปทัวร์หนังนรกเรื่องนี้กัน ไคเม่ได้เข้ามาย้ายอยู่ที่บ้านหลังใหม่พร้อมกับครอบครัวของเขาในวันนี้ซึ่งอิชาลูกสาวนั้นไม่ค่อยพอใจกับการย้ายบ้านในครั้งนี้สักเท่าไหร่วันนี้อิชาทะเลาะกับแม่อย่างมาธาแม่นั้นขอให้ลูกสาวนั้นอยู่บ้านในคืนนี้แม่พูดกับอิชาว่าคืนนี้เธอนั้นต้องการให้อยู่ที่บ้านพร้อมหน้ากันอิชาจึงบอกกับแม่ไปว่าแต่วันนี้เธอนั้นมีนัดและจะให้เธอนั้นทำยังไงก่อนที่แม่จะตอบกลับไปว่างั้นก็ยกเลิกสิแต่ลูกสาวนั้นก็บอกไปว่าเธอนั้นยกเลิกไม่ได้แม่ไม่เข้าใจคำว่าปาร์ตี้เหรอก่อนที่แม่นั้นจะพูดตัดบทเสียงแข็งไม่ว่ายังไงก็ไม่ให้ลูกสาวนั้นออกไปข้างนอกเด็ดขาดแต่อิชาก็ได้บอกกับแม่ไปว่าไม่ว่ายังไงเธอนั้นก็จะไปในคืนนี้เมื่อตกกลางคืนอิชาก็กำลังแต่งตัวที่จะออกไปข้างนอกอิชาได้เดินมาบอกกับแม่ว่าเธอนั้นจะไปปาร์ตี้เธอนั้นบอกพ่อไปแล้วแม่นั้นหัวเสียเป็นอย่างมากมาธาจึงเดินมาถามกับไคเม่ว่าคุณเรื่องอะไรของคุณเนี่ยคืนแรกขอให้อยู่กินอาหารดูหนังด้วยกันพร้อมหน้าเธอนั้นหวังมาตลอดเราเป็นครอบครัวนะแต่ไคเม่นั้นก็ได้ปลอบมาธาไปและพูดกล่อมจนเธอนั้นอารมณ์เย็นลงไคเม่ได้บอกกับมาธาไปว่าเธอนั้นอายุ 18 แล้วไม่ต้องไปตีกรอบลูกขนาดนั้นในระหว่างที่คุยกันอยู่ก็ได้มีโจรกลุ่มหนึ่งทุบกระจกเข้ามาในบ้านก่อนที่จะเดินไปต่อยหน้าไคเม่จนล้มลงกับพื้นอิชาที่ได้ยินเสียงดังจึงเดินออกมาดูก็พบว่ามีโจรกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านเธอพยายามวิ่งหนีไปเธอวิ่งหนีออกไปอีกทางหนึ่งแต่เธอนั้นก็ไม่รอดพวกมันนั้นดักเธอเอาไว้แล้วทุกคนโดนจับมามัดรวมกันไว้ที่ห้องโถงพวกมันได้รื้อค้นทุกอย่างภายในบ้านไคเม่จึงถามกับกลุ่มโจรไปว่าพวกเขานั้นต้องการอะไรกลุ่มโจรก็ได้บอกกับไคเม่ไปว่าเขานั้นต้องการบัตร ATM ที่เขียนรหัสผ่านไว้ทุกใบทั้งคู่ก็ได้ยอมทำตามมันอย่างโดยดีหลังจากนั้นพวกมันก็ขอโทรศัพท์จากทุกคนด้วยแต่ว่าไคเม่นั้นเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ให้ก่อนที่โจรคนนึงจะถามถึงโทรศัพท์ของไคเม่ไคเม่จึงบอกกับโจรไปว่าเขานั้นลืมโทรศัพท์อยู่ที่ออฟฟิศหัวหน้าโจรก็ได้โทรเข้าไปที่เบอร์ของไคเม่เพียงไม่นานเสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นมาหนึ่งในกลุ่มโจรจึงเดินออกไปตามเสียงโทรศัพท์พวกมันจึงสั่งสอนไคเม่ด้วยการใช้ถุงคลุมหัวของมาธาและมันก็ได้ขู่กับไคเม่อีกว่าถ้าแกยังกล้าโกหกอีกครั้งเมียแกตายไคเม่ก็ได้ขอร้องให้เอาถุงคลุมหัวออกแต่มันก็ไม่ยอมเอาออกให้โจรก็ได้ถามถึงรหัสตู้เซฟเมื่อไคเม่บอกรหัสผ่านไป มันก็ได้เอาถุงคลุมหัวออก จากนั้นหัวหน้าโจรได้ลากตัวของไคเม่ออกไปที่โรงรถ ก่อนที่หัวหน้าโจรนั้นจะตัดเชือกที่รัดมือของไคเม่เอาไว้ หัวหน้าโจรก็ได้บอกว่าเขานั้นจะเปิดไอ้โม่งออก แต่ไคเม่นั้นก็ห้ามไว้เพราะเขานั้นไม่อยากเห็น ฉันจะยอมทำตามทุกอย่าง แต่หัวหน้าโจรก็ได้บอกกับไคเม่ไปว่าเราจะตระเวนออกไปนอกเมืองเพื่อกดเงินจากตู้ ATM ต่างๆ ยังไงก็ใส่ไอ้โม่งไปไม่ได้ ฉันมั่นใจว่านายจะไม่บอกตำรวจ ถ้านายเชื่อใจฉัน ครอบครัวนายจะปลอดภัย ไคเม่จึงยอมทำตามที่มันบอก เขาได้ขึ้นรถไปกับหัวหน้าโจร เมื่อมาถึงตู้ ATM หัวหน้าโจรก็ได้กำชับกับไคเม่อีกรอบว่า อย่าทำอะไรโง่ๆนะ ตอนนี้ลูกน้องของเขานั้นอยู่กับเมียและลูกของแก ซึ่งถ้าไคเม่ตุกติกแล้วก็ ฉันจะโทรสั่งให้ทำอะไรก็ได้ตามใจของมันเลย ไคเม่จึงเดินไปที่ตู้ ATM ก็มีสาวคนหนึ่งนั้นเดินเข้ามากดเงินก่อนที่เขาได้ถึงตู้ ตอนนี้ไคเม่สองจิตสองใจว่าเขานั้นจะทำยังไงดี มันมีอยู่แค่2ทาง 1 คือขอความช่วยเหลือกับหญิงสาวไป 2 คือยอมทำตามมัน โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันจะพูดจริงหรือเปล่า ไคเม่จึงตัดสินใจเลือก เขาเห็นว่าหัวหน้าโจรนั้นเปิดประตูรถหาของอยู่ ไคเม่จึงพยายามเดินไปใกล้ๆเพื่อขอความช่วยเหลือหญิงสาว แต่เธอนั้นก็นึกว่าไคเม่นั้นจะปล้นเธอ เธอจึงยื่นเงินที่กดให้กับไคเม่แล้ววิ่งหนีไป ตอนนี้หัวหน้าโจรก็เห็นว่าไคเม่นั้นตุกติกแล้ว ไคเม่จึงรีบวิ่งมาขอโทษเขาและสัญญาว่าจะไม่ทำอีก แต่ก็โดนหัวหน้าโจรนั้นตะคอกใส่ บอกให้ไคเม่นั้นขึ้นรถ เมื่อขับรถออกมาได้ไม่นาน หัวหน้าโจรนั้นก็ได้โทรหาลูกน้องให้ทำการจัดการสองแม่ลูกได้เลย เพราะไคเม่นั้นมันไม่สนใจ อยากจะย่ำยีหรือทุบตีก็ได้เชิญเลย ไคเม่พยายามขอร้อง แต่ก็ถูกหัวหน้าโจรนั้นกดเขาติดกับกระจก ตอนนี้ไคเม่ทำได้แค่เพียงนั่งฟังเสียงกรีดร้องของลูกสาวและเมียที่ถูกพวกมันย่ำยีและทำร้าย การกระทำของเขาในครั้งนี้มันส่งผลเสียอย่างร้ายแรง โจรคนหนึ่งพยายามที่จะย่ำยีเธอ แต่ก็ถูกโจรอีกคนหนึ่งนั้นดึงสติเอาไว้ เขาบอกว่าหัวหน้าโจรต้องการแค่ขู่เท่านั้น อย่าลงมือย่ำยีเธอเลย แต่มันนั้นก็ไม่สนใจ ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงคนมากดกิ่งหน้าบ้าน โจรจึงได้ถามกับแม่และลูกไปว่าใครมาบ้าน แต่เธอนั้นก็บอกว่าไม่รู้ โจรอีกคนหนึ่งจึงได้บอกให้เพื่อนไปดูให้ทีว่าใครมา ก่อนที่มันจะบอกว่าเป็นผู้ชาย และตอนนี้เขาก็ได้เดินออกไปแล้ว มาท่าที่ได้ยินก็ตะโกนเรียกชื่อของซีซ่าออกมา แต่ก็ถูกปิดปากไว้โดยโจรอีกคนหนึ่ง เพียงไม่นานซีซ่าก็มากดกิ่งหน้าบ้านอีกรอบ ทีนี้โจรก็เดินไปเปิดประตู และลากตัวเขาเข้ามา เขาได้ถามกับซีซ่าว่าแกนั้นเป็นใครมาจากไหน และตบหน้าของเขาย้ำๆจนเขายอมบอกไปว่าเขานั้นชื่อซีซ่า เขานั้นเป็นแฟนของอีชา และเขาก็มารับเธอไปงานปาร์ตี้ในคืนนี้ หลังจากนั้นโจรก็ได้ลากตัวของซีซ่ากลับมาที่ห้องโถง แต่เมื่อมาก็ไม่เห็นสองแม่ลูกแล้ว เมื่อหันมาก็เห็นว่าสองแม่ลูกนั้นกำลังวิ่งหนีลงไปในชั้นใต้ดิน สองแม่ลูกนั้นก็ได้ปิดประตูได้ทันก่อนที่มันจะเข้ามาได้ มันจึงตะโกนบอกให้สองแม่ลูกนั้นเปิดประตู ถ้าไม่เปิดเขานั้นจะหักนิ้วของซีซ่าทีละนิ้ว ซีซ่าก็ได้ร้องขอให้อิชานั้นเปิดประตูให้กับเขา เขานั้นยังไม่อยากตาย มาธาจึงบอกให้อีชานั้นใจเย็น มาธาให้อีชานั้นปีนออกหน้าต่างไป และเอาโทรศัพท์ไปเพื่อไปโทรแจ้งตำรวจ ในตอนนั้นเองโจรมันก็ได้หักนิ้วทีละนิ้วของซีซ่าจนเขาร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดทำให้อีชานั้นจะเดินไปเปิดประตู แต่มาธานั้นก็ห้ามเอาไว้ โจรอีกคนนึงก็ได้หาทางดักสองแม่ลูกเอาไว้ โจรอีกคนนึงจึงได้ขู่กับสองแม่ลูกต่ออีกว่า ถ้าไม่เปิดเขาจะยิงแฟนของอิชาทิ้ง แม่จึงบอกให้ลูกนั้นรีบปีนหนีออกไปให้เร็วที่สุด ในขณะที่เธอปีนอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด แฟนของเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ก็ต้องมาตายโดยที่ไม่ใช่ความผิดของเขา กว่าที่อิชาจะปีนออกมาข้างนอกได้ โจรอีกคนนั้นก็ได้มาดักรอจับตัวเธอได้ทันก่อนที่อิชานั้นจะไปแจ้งตำรวจ เมื่อจับตัวสองแม่ลูกกลับมาที่ห้องโถงได้ อิชาก็แต่ร้องไห้ไม่หยุดเรื่องแฟนหนุ่มเธอโดนพวกมันยิงตาย เสียงร้องของเธอมันทำให้โจรนั้นรำคาญ เลยนำผ้ามายัดปากทั้งคู่เอาไว้ ก่อนที่มันนั้นจะมานั่งดมโคเคนระหว่างสองแม่ลูก มาท่านั้นได้สำลักแต่โจรนั้นก็เอาแต่นั่งเฉยไม่สนใจ จนโจรอีกคนนึงต้องเข้ามาช่วยดึงผ้าที่ยัดปากออกจากปากของมาท่า ดูเหมือนว่าโจรอีกคนนั้นยังมีความเห็นใจครอบครัวนี้อยู่ เพียงไม่นานก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้านอีกครั้ง เมื่อไปดูก็พบว่ากลายเป็นตำรวจที่มาตรวจที่บ้าน โจรคนหนึ่งจึงได้ลากตัวของมาท่ามา และทำการแก้มัดเชือกให้กับเธอ ก่อนที่มันจะขู่กับเธอไปว่า เธอควรไล่เขากลับไปซะ และทำทุกอย่างให้ปกติมากที่สุดอย่าตุกติก ตอนนี้พวกเราจับลูกสาวของเธออยู่ ถ้าขืนตุกติกมันจะฆ่าเธอทิ้งแน่ และโจรมันก็ได้ถอดไอ้โม่งของมันออกด้วย เมื่อมาท่าเปิดประตูก็เจอเข้ากับตำรวจที่มาสอบปากคำเธอ พอข้างบ้านนั้นโทรไปแจ้ง เรื่องเสียงดังที่เกิดขึ้นภายในบ้าน มาท่าจึงโกหกไปว่า เธอและสามีย้ายบ้านมาวันนี้วันแรก ก็เลยเปิดหนังดูกันจนเสียงดัง หลังจัดของภายในบ้านเสร็จต้องขอโทษด้วย แต่มาท่าก็เก็บความกลัวของเธอได้ไม่เนียน จนตำรวจนั้นสงสัย ตำรวจจึงได้ถามกับมาท่าไปว่า สบายดีหรือเปล่า หน้าตาคุณไม่ค่อยดีเลยนะ ก่อนที่ตำรวจจะขอเข้าไปตรวจภายในบ้าน โจรอีกคนนึงจึงตีเนียนเดินเข้ามาคุมมาท่า และมันก็ได้ทำตัวเนียนเล่นเป็นสามีของเธอ ก่อนที่จะเข้ามาถามตำรวจไปว่า คุณจะเอากาแฟไหมเดี๋ยวเขาจะชงให้ โจรมันก็ทำท่าทีเป็นถามกับตำรวจว่าต้องการน้ำตาลไหม ก่อนที่โจรนั้นจะเดินไปหาน้ำตาลอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่มันนั้นจะเดินกลับมา เพียงไม่นานมันก็ได้บอกกับตำรวจว่า เขานั้นจำไม่ได้ว่าเก็บน้ำตาลเอาไว้ตรงไหน ก่อนที่ตำรวจจะบอกว่าไม่เป็นไร เขานั้นขอตัวกลับสถานีก่อน โจรคนนี้รู้ได้ทันทีเลยว่าตำรวจคนนี้นั้นระแคะระคายหรือสงสัยพวกเขาอยู่แน่ เพียงไม่นานเสียงกรีดร้องก็ได้ดังขึ้น เมื่อมันเห็นว่าตำรวจเผลอ ก็เลยใช้มีดปาดไปที่คอของตำรวจจนเขานั้นตายคาที่ โจรอีกคนนึงที่มาเห็นว่าเพื่อนของเขานั้นฆ่าตำรวจไปแล้ว ก็ได้ออกอาการสติแตก ทั้งคู่นั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรง เขาบอกว่านี่มันบ้าเกินไปใหญ่แล้ว เขาไม่เอาด้วยแล้ว ไหนบอกว่าเราแค่จะมาปล้น และไม่มีใครต้องตาย แล้วทีนี้ล่ะเราจะทำยังไง โจรอีกคนนึงจึงไม่สนใจ และได้บอกกับเพื่อนของมันว่าให้จับตัวแม่ไปขังไว้อีกห้องหนึ่งส่วนมันจะไปเอากับลูกสาวของนางนี่โจรอีกคนพยายามที่จะห้ามแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แม่กับลูกนั้นร้องออกมาเสียงหลงมาธาพยายามขอร้องให้ปล่อยลูกสาวของเธอไปและเธอจะยอมมีอะไรแทนลูกสาวเองลูกสาวของเธอนั้นขัดขืนแต่เธอสัญญาว่าจะมีอะไรกับมันโดยที่มีอารมณ์ร่วมด้วยแต่โจรมันก็ไม่ยอมก่อนที่มันนั้นจะหักแขนของมาธาและทำร้ายเธอจนสลบไปโจรอีกคนก็เข้ามาช่วยมาธาเอาไว้เขาได้ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นโจรจึงพามาธาไปขังไว้อีกห้องหนึ่งในตอนนี้ทางไคเม่และหัวหน้าโจรก็ตะเวนกดเงินจากตู้ ATM จากที่ต่างๆหัวหน้าโจรพยายามโทรติดต่อไปหาลูกน้องของมันแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้จนไคเม่มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาขอคุยกับภรรยาหรือลูกสาวหน่อยได้ไหมแต่หัวหน้าโจรก็ไม่ได้พูดอะไรและก็ได้บอกกับไคเม่ว่าให้เขาได้ขึ้นรถมาและขับรถออกไปตัดมาที่บ้านของไคเม่โจรได้อยู่เฝ้าจนมาธาฟื้นขึ้นมาเมื่อมาธาตื่นขึ้นมาก็พบกับความจริงว่าซีซ่าแฟนหนุ่มของอีชานั้นยังไม่ตายเขาตะโกนด่ามาธาที่ทำให้เขานั้นต้องซวยและก็ต้องมาติดแงกอยู่ที่นี่แกน่าจะเปิดประตูนะอีแก่อีนางโง่เอ้ยโจรอีกคนนึงจึงเข้ามาปิดปากของซีซ่าเอาไว้เขาขู่กับมันว่าถ้ายังไม่อยากตายก็หุบปากได้แล้วก่อนที่มันจะขึ้นไปยังชั้นบนโจรที่เอากับอีชาอยู่มันก็ได้ถามกับอีชาว่าเป็นไงมั่งมันไหมล่ะพูดอะไรดีๆหน่อยสิว่ามาสิแต่อีชาก็เอาแต่ร้องไห้เธอโดนมันย่ำยีเอาเธอโดยที่เธอนั้นตอบโต้อะไรไม่ได้เลย โจรอีกคนหนึ่งทนกับเรื่องพวกนี้ไม่ได้จึงเดินเข้าไปเล่นงานเพื่อนของมันจนทั้งคู่นั้นไปต่อยกันอยู่ข้างเตียงอีชาเธอพยายามที่จะตั้งสติเธอค่อยๆหยิบกางเกงในเธอขึ้นมาใส่ก่อนที่เธอนั้นจะมองไปรอบๆก็เห็นโคมไฟเธอจึงหยิบโคมไฟมาฟาดหัวโจรจนเธอนั้นวิ่งหนีเข้าไปหลบในห้องนอนอีกห้องหนึ่งทางโจรนั้นก็ได้ตามเธอมาติดๆแต่อีชานั้นก็ล็อกประตูและหาโทรศัพท์บ้านเพื่อโทรขอความช่วยเหลือแต่ก็ต้องหมดหวังพวกมันนั้นได้ตัดสายโทรศัพท์จนขาดไปแล้วอีชาที่ออกอาการกลัวอย่างสุดขีดจึงวิ่งหนีเข้าไปอีกห้องหนึ่งและล็อกประตูเอาไว้โจรที่เปิดเข้ามาในห้องได้มันก็พยายามที่จะพังประตูเข้าไปหาอีชาและมันก็ได้บอกกับอีชาต่อว่ามาต่อกันเถอะมันนั้นยังไม่เสร็จสักน้ำเลยอีชาที่นั่งร้องไห้หวาดกลัวอยู่ในห้องก็ได้ไปหยิบหาอาวุธเพื่อใช้ป้องกันตัวเองภาพปรากฏให้เห็นทางฝั่งของไคเม่ที่กำลังขับรถอยู่แอดจะขอเล่า2เหตุการณ์ควบไปเลยในเวลาเดียวกันเลยนะครับเมื่อไคเม่ถามกับหัวหน้าโจรว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมที่ติดต่อครอบครัวของเขาไม่ได้แต่หัวหน้าโจรนั้นก็เอาแต่บอกว่าไม่ต้องห่วงหน้าที่แกตอนนี้คือตะเวนกดเงินไปและครอบครัวของแกจะปลอดภัยเองและเรื่องมันจะไม่จบในคืนนี้พรุ่งนี้เราทั้งคู่นั้นจะต้องไปธนาคารต่อเพราะคืนนี้แกกดเงินมาให้กับพวกเราไม่มากพอไคเม่ที่ได้ยินจึงปี๊ดแตกขึ้นมาไหนว่าจะจบลงคืนนี้ไงทำไมถึงเป็นแบบนี้ไคเม่เขาไม่ทนอีกแล้วเขาจึงตัดสินใจเร่งความเร็วของรถจนรถเขานั้นไปชนเข้ากับรถอีกคันหนึ่ง ทางฝั่งของอิชาโจรมันก็ได้พังประตูเข้ามาจนได้อิชาจึงตัดสินใจสู้ตายเธอจึงวิ่งถือมีดวิ่งเข้าไปใช้มีดแทงไปที่ท้องของมันจนทั้งคู่นั้นล้มลงไปกับพื้นโจรมันก็ได้ตะเกียกตะกายจับตัวของอิชามามานี่เรายังไม่เสร็จจนมันขึ้นคร่อมเธอได้อิชาได้คว้าไปหยิบรูปปั้นที่ตกอยู่ข้างๆมาฟาดหัวของมันจนเธอพยายามลุกหนีออกจากห้องแต่มันก็ตามมาจิกหัวของเธอกลับไปในห้องโจรมันก็ได้เปิดไฟส่องกระจกดูหน้าตัวเองที่โดนรูปปั้นฟาดในขณะที่ดูอยู่อิชาเธอได้จังหวะหยิบรูปปั้นมาฟาดไปที่หัวของมันอีกครั้งจนมันนั้นล้มลงไปนอนกองกับพื้นก่อนที่เธอนั้นจะขึ้นคร่อมตัวมันและใช้รูปปั้นกระแทกสุดแรงเกิดลงไปที่หน้าของมันก่อนที่เธอจะระบายความแค้นทั้งหมดกระหน่ำใช้รูปปั้นกระแทกใส่หน้ามันย้ำๆจนหน้าของมันนั้นยุบและตายคาที่ทางไคเม่ก็รู้สึกตัวพอดีเขาได้ตั้งสติหยิบปืนที่หล่นอยู่หน้ารถมาด้วยทางหัวหน้าโจรก็ยังสลบอยู่บนรถไคเม่จึงออกวิ่งไปยังบ้านของเขาให้เร็วที่สุดทางโจรก็ได้วิ่งไปเจอกับอิชาที่กำลังหนีอยู่พอดีมันได้ตะโกนบอกให้อิชานั้นหยุดแต่อิชาเธอตกใจวิ่งหนีจนตัวเธอนั้นไปลื่นกับเลือดของตำรวจเธอได้หยิบปืนของตำรวจขึ้นมาใช้ป้องกันตัวเองเมื่อโจรตามเข้ามามันก็ได้บอกกับอิชานั้นให้ใจเย็นๆมันไม่ได้จะมาทำร้ายเธอแต่อิชาเธอนั้นกำลังสติแตกเธอจึงยิงใส่มันไปหนึ่งนัดแต่ไม่โดนโจรก็พยายามบอกให้เธอนั้นใจเย็นๆก่อนที่มันจะค่อยๆไปหยิบปืนออกจากมือของอิชาเมื่อได้ปืนมาแล้วมันก็ใช้ด้ามปืนตบไปที่หน้าของเธอก่อนที่มันนั้นจะวิ่งหนีไปเก็บกระเป๋าที่ขโมยออกมาจากบ้านทางฝั่งของไคเม่ก็วิ่งมาถึงบ้านพอดีเขาเจอเข้ากับโจรที่ทำร้ายอิชาวิ่งออกมาจากหน้าบ้านทั้งคู่นั้นต่างคนต่างเล็งปืนใส่กันแต่ก็ไม่มีฝั่งใครยิงก่อนที่โจรนั้นจะวิ่งหนีไปจากบ้านและไคเม่ก็กลับเข้ามาในบ้านเขาตะโกนเรียกเมียและลูกลั่นบ้านในตอนนั้นเองอิชาก็ได้ยินเสียงเธอก็ค่อยๆกระเสือกกระสนเรียกพ่อก่อนที่เส้นเรื่องทั้งสองจะมาบรรจบกันไคเม่ได้ถามว่าแม่ของลูกอยู่ที่ไหนก่อนที่ไคเม่นั้นจะตะโกนเรียกชื่อของมาธาเมื่อมาธาได้ยินเสียงของไคเม่เธอก็ได้ตะโกนบอกว่าเธอนั้นอยู่ข้างล่างพ่อและลูกก็ได้ไปหาแม่ที่ถูกขังอยู่ไคเม่ก็เจอเข้ากับซีซ่าด้วยเช่นกันเขาถามกับซีซ่าว่าเป็นอะไรไหมเดี๋ยวเขาน่าจะตามคนมาช่วยแต่ซีซ่าก็ได้บอกกับไคเม่ไปว่าเขานั้นมีโทรศัพท์ให้เอาโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าของเขาไปโทรเมื่อไคเม่หยิบโทรศัพท์มามาธาก็ได้บอกว่าข้างล่างนี้ไม่มีสัญญาณต้องขึ้นไปโทรข้างบนไคเม่จึงยื่นปืนให้กับอิชาลูกสาวของเขาถ้าเกิดอะไรขึ้นเธอจะได้ใช้ปืนนี้ป้องกันตัวเองไคเม่ได้เดินขึ้นไปบนบ้านเพื่อโทรขอความช่วยเหลือในขณะที่โทรขอความช่วยเหลืออยู่หัวหน้าโจรก็ได้เดินเข้ามาในบ้านพอดีไคเม่ก็กำลังบอกสถานที่เกิดเหตุกับตำรวจเมื่อเขาหันไปก็เจอเข้ากับหัวหน้าโจรมันได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับค้อนปอนและมันก็ได้ใช้ค้อนปอนนั้นฟาดจนไคเม่นั้นลงไปนอนกองกับพื้นก่อนที่มันนั้นจะฟาดย้ำๆจนไคเม่นั้นตายคาที่มาธาเธอเดินขึ้นมาก็เห็นว่าไคเม่สามีของเธอนั้นตายคาที่แล้วเธอจึงกรีดร้องด้วยความเสียใจก่อนที่เธอนั้นจะใช้ปืนยิงไปที่หัวหน้าโจรหนึ่งนัดแต่เธอนั้นก็ยิงไม่โดนเธอพยายามยิงใส่มันอีกครั้งแต่ปืนนั้นก็ขัดลำกล้องก่อนที่หัวหน้าโจรนั้นจะเดินเข้ามาแย่งปืนไปจากมือของเธอและชักปืนมายิงมาธาจนเธอตายคาที่ในที่สุดอิชาเธอได้เดินขึ้นมาพร้อมกับซีซ่าก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเธอช็อกและเสียขวัญเป็นอย่างมากเธอทำอะไรไม่ถูกทางซีซ่าที่เห็นจึงพยายามวิ่งหนีแต่สุดท้ายหัวหน้าโจรก็ยิงเขาจนตายคาที่ ก่อนที่หัวหน้าโจรจะค่อยๆเดินผ่านอิชาไป อิชาเธอช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ขาของเธอนั้นอ่อนแรงจนลงไปนั่งกับพื้น เพียงไม่นานหัวหน้าโจรก็เข้ามาใช้มีดจ้วงแทงอิชาอย่างบ้าคลั่ง และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Kidnap ยังไงแอดก็ต้องขออภัยที่หายไปหลายวันด้วยนะครับแอดป่วยตอนนี้ก็เพิ่งจะดีขึ้นมาเองครับแต่ก็ยังไม่หายขาดเท่าไหร่ ถ้าคลิปนี้เสียงเล่าแอดแปลกๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ คนดูรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกแอดหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับทางช่องของเราด้วย ไว้เจอกับแอดได้ใหม่ในหนังนรกเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้บ๊ายบุยบ๊ายบุยครับ